วันที่หมอนัดผ่าตัดอะ
เออ
ประจำเดือนมาพอดีอย่างนี้มันต้องเลื่อนไหมผ่าตัดมดลูกอะมันผ่าตัดได้ไหม
ถ้าตัดมดลูกออก ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีผล แต่ว่าสมัยก่อนสมัยเรียนเขาก็บอกว่าให้เลี่ยงช่วงที่มีประจำเดือนนะเพราะว่าจะเสียเลือดง่าย ติดเชื้อง่ายเพราะว่าช่วงนั้นอาจจะมีเส้นเลือดมะเร็งมดลูกเยอะแต่จริงๆแล้วตอนนี้สมัยสำหรับเราผ่าตัดสองกล้องไม่มีผลถ้าตัดมดลูกนะแต่ถ้าเกิดตัดเนื้องอกไม่ได้ถ้าตัดเนื้องอกอันนี้ต้องวางแผนดีๆแล้วว่ามันต้องเลือดระยะเวลาดีๆในการผ่าตัด
ก็คืออย่างน้อยประจำเดือนต้องหมดประมาณเท่าไหร่ถึงจะผ่าได้
ถ้าตัดแค่เนื้องอกอะ
เนื้องอก
ถ้าตัดแค่เนื้องอกจริงๆแล้วถ้าเกิดเนื้องอกใหญ่ๆเลยอาจจะมีการฉีดยาให้เนื้องอกมันเล็กลงแล้วค่อยผ่าตัดก็คือฉีดยาไม่ให้มีเมนแต่ถ้าเกิดว่าช่วงถ้าจะนับช่วงที่ของ การมีเมนก็คือนับจากวันแรกของมีเมนไม่เกิน7วันไม่เกิน7-10วันช่วงนี้เป็น period ที่ดีที่สุดในการผ่าตัดเอาแค่เนื้องอกออกเพราะมันจะเสียเลือดน้อยกว่า
แล้วบางคนประจำเดือนมาไม่ปกติอีกทำไงล่ะทีนี้
อันนี้แหละ
เออ
<laughs> เจอบ่อย <laughs> อะแต่เขาประจำเดือนมาผิดปกติต้องหาสาเหตุก่อนว่าเขาเป็นอะไรแต่ ถ้าในกลุ่มนี้ ถ้าประจำเดือนมาผิดปกติเพราะเนื้องอกเราก็จะมีการให้ยาก่อน ไม่ให้มีเมนเลยชัวร์ แล้วก็ยาออกฤทธิ์ปั๊บก็ผ่าตัดจะได้เสียเลือดน้อยๆ
โอเค